สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมแฟนคลับ FC พบกับผมนนทาทีวีสาระดีวิถีชาวบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็มี ข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งโครงการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ในการ โดนไวรัสโควิด 2019 เล่นงานในรอบที่ 2 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ เพิ่นก็ได้ออกมาตรการมาซอยเหลือประชาชนทั้งหมด4มาตรการนะครับ ซึ่ง4มาตรการนี้จะเสนอเข้าไปที่ครม.คณะรัฐมนตรีให้มีการลงนามเห็นชอบ โครงการที่1โครงการคนละครึ่ง ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียน สำหรับสิทธิ์ใหม่นี่ประมาณ1ล้านสิทธิ์ ก็คงจะประมาณปลายเดือนมกราคม ก็ติดตามข่าวๆกันไว้ครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้โครงการคนละครึ่งอีก1ล้านสิทธิ์สิเข้าประชุมครม.ในวันที่19มกราคม2564เนาะ เพราะฉะนั้นกะเตรียมตัวกันไว้ครับผม ส่วนมาตรการที่2มาตรการบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 มาตรการเยียวยา ซึ่งได้วางโครงการไว้แล้วว่าแจกเงินคนละ 3,500 บาทต่อเดือนต่อคนเป็นระยะเวลา2เดือน ซึ่งโครงการนี้ก็สินำเสนอ คณะรัฐมนตรีในวันที่19มกราคมเช่นกัน เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมก็ตามรุ่นครับผม สุดท้ายแล้วสิได้บ่แต่ว่าคิดว่าก็คงสิบ่น่าพลาดหรอกครับผม เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเตรียมโทรศัพท์ไว้ครับไว้สำหรับลงทะเบียน รับเงิน 3,500 บาทต่อเดือนในโครงการเราชนะ มาตรการที่3การเสริมสภาพคล่องการพักชำระหนี้ ก็เป็นการหาสินเชื่อราคาถูกนะครับเนาะสินเชื่อดอกเบี้ยบ่แพง ซึ่งจะเป็น ธนาคารของรัฐคือธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.เอาสินเชื่อมาปล่อยให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรหรือว่าผู้ทำมาค้าขาย ได้เอาไปใช้หนี้ใช้สินกัน ก็ติดตามข่าวๆกันเนาะครับ หรือจะว่าไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ธนาคารออมสินก็ได้ครับผม ส่วนมาตรการที่4มาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์ นี่ก็เป็นการลดหย่อน การเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือน หรือว่าสิเป็นการโอนภาษีที่ดินเนาะครับ สิซอยเหลือให้โอนถูกกว่าเก่า สำหรับโครงการที่4ในน่าจะเป็นสำหรับผู้ที่มีอันจะกินผู้มีที่ดินหลายแหละครับเบิ่งแล้วก็ได้ ท่านเศรษฐีทั้งหลาย คงสิอาศัยช่องทางนี้ละไปโอนทรัพย์สินกัน นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ก็หวังว่าคงจะเป็นสาระและมีประโยชน์ ก็เตรียมตัวกันไว้ครับผมโครงการที่1โครงการคนละครึ่ง น่าสิเปิดให้ลงทะเบียนได้ประมาณวันที่20มกราคมเนาะครับ1ล้านสิทธิ์เตรียมตัวกันให้พร้อม และโครงการที่2มาตรการเยียวยา ช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด2019ในรอบที่2 3,500 บาท ก็เตรียมตัวกันให้ดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ